สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันนะคะ กับชุดสรุปนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สรุปบนนะคะ ทุกคน 3 ตัวบน 2 ตัวบนฟันนะคะ ทุกคน เลขขึ้นมาแนวนี้เนาะ ก่อนที่จะไปดูชุดสรุปนะคะ แอดก็ให้ดูชุดเก่าก่อนนะคะ 3 ตัวเนาะ ชุดเน้นนะคะ ตัวนี้เป็น 3 ตัวบนชุดเน้นก่อนนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนนะคะ ชุดเต็ม ส่วนชุดเต็มเดี๋ยวทำให้นะคะ ชุดเต็มก็คือชุดปักหลักนะคะ ชุดปักหลัก ชุดไหนเนาะ ชุดนี้ปะ แล้วก็จะมี 3 ตัวชุดปักหลักให้นะคะ 3 ตัวชุดเต็มให้เนาะ อ๋อ ถ้าชุดเต็มมันจะแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เรียกชุดเต็มนะคะ นี่ชุดเต็มมันจะเข้าอย่างนี้ นี่ชุดเต็มคือจับอย่างนี้นะคะ ชุดเต็มนี่ งวดก่อนนี่ก็ไม่ได้นะคะ จับเน้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าชุดมันก็เข้าของมันไปนะคะ ทุกคนเนาะ งวดก่อนนี่ก็ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงนะคะ ทุกคน แอดเน้น 37 นะคะ 370 870 970 นะคะ ออก 14537 นะคะ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงบอกค่ะ <laughs> เอาเน้นบนนะคะ ให้บนลงล่างนะคะ ทุกคน งวดก่อนนี่เด่นบน 67 นะคะ เอ้ย ถ้าตัวนี้นะคะทำเป็นสูตรรวมนะคะ แบบว่าเด่นบนล่างอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ ได้เลย ได้เจ๋งเลย แอดเน้น 70 79 นะคะ บนไม่ได้นะคะ 37 กับบริเน้นเนาะ ไม่มีค่ะ มีแค่ 14 นะคะ มันออก 145 เนาะ โอ้ มี 1415 นะคะ 1415 ก็ยังจับคู่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าไปเข้า 3 ตัวบนเนาะ เอามาดูงวดนี้นะคะ แอดให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดู อันนี้ให้ดูงวดเก่านะคะ วิเคราะห์กันดูเด้อค่ะ เผื่อชอบนะคะ เราก็จะมี เดี๋ยวให้ดูชุดเต็มก่อนเลยนะคะ ให้ดูชุดเต็มก่อนที่จะไปชุดสถิตินะคะ ก่อนที่เราจะมาดูสถิติกันนะคะ ทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ สายบนของเราค่ะ สายบนของเรามาเลยมาเลยนะคะ สายบนเนาะ ใส่ละสองตัวบนแอด สองตัวบนนะคะ แอดได้จับคู่ให้ดูไหมเนาะนะคะ แอดก็ลงไปแล้วนะคะ พวก 10 บง 10 บนอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ นี่นะคะ สองตัวบนของเรานะคะ ที่ไปที่มาเดี๋ยวให้ดูนะคะ สถิติให้ดูทีหลังเด้อ สถิติ 10 บนหน่วยบนแต้มนะคะ ดับบนนะคะ อะไรก็แล้วแต่ของบนนะคะ ดับลงดับร้อยเนาะ มาดูกันนะคะ สองตัวบนนะคะ ชุดเต็มของเราค่ะ ทุกคน 10 บนนะคะ 2 3 7 8 นะคะ หน่วยบน 9 5 1 4 0 6 นะคะ จับคู่ประกบคู่นะคะ 29 25 21 24 20 26 นะคะ 39 35 31 34 30 36 79 75 71 74 70 76 นะคะ 89 81 84 85 80 86 นะคะ ทุกคนนะคะ แอดเน้นนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ ถ้าจะให้ฟันเม็ดเดียวเลยก็จะเป็น 92 นะคะ แต่แอดให้ 2 คู่นะคะ คือ 31 แล้วก็ 21 นะคะ 31 แล้วก็ 21 แอดเลือก 21 นะคะ 21 คือเลขพี่น้องนะคะ เป็นตะคือบ่เนาะ ติดดับผู้ใดบ่ โอ้ย อย่าติดดับเด้อจ้ะ บนแอดชนนะคะ 23 นะคะ แสดงว่ารัฐบาลไทยงวดนี้มี 2 มี 3 แน่นอน แม่นบ่ค่ะ บนแอดชนที่ 23 นะคะ งวดก่อนนี่ชนที่ 67 เดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะ 67 ลงล่างเนาะ แอดเอาเด่นบนนะคะ 0 1 2 3 4 ประกบกับ 10 บนนี่นะคะ 10 บนนะคะ สูตรนี้เป็นทั้งเด่นบนแล้วก็ 10 บนนะคะ เป็นสูตรที่ 2 ของแอดนะคะ ประกบกันเลยค่ะ ทุกคน ชนที่ 23 ค่ะ งวดนี้ชน 23 นะคะ แต้ม 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ชน 23 แม่นบ่แอดใช้ 23 ตัดก่อนเลยนะคะ ใช้ 23 ตัดก่อนเลยค่ะ 23 แสดงว่าหวยรัฐบาลไทยงวดนี้มี 2 มี 3 แน่นอนนะคะ ซึ่งเข้าแกล็บแล้วนะคะ กับเลขดังนะคะ เข้าเลขดังแล้วค่ะทุกคน 21 31 นะคะ นี่คือตัวเน้น เห็นอยู่บ่นี่ เน้นแล้วนะคะ ฟัน 21 นะคะ จับคู่ 29 25 21 24 20 26 39 35 31 34 30 36 นะคะ 79 75 71 74 70 76 นะคะ 89 85 81 84 80 86 นะคะ แอดว่า 25 นี่เหมือนน่าลุ้นเลยนะคะ 25 ก็สวยนะคะ 25 ก็น่าลุ้นนะคะ แต่ว่าเราไปจับ 3 ตัวนะคะ มันไม่ได้ 25 มันไม่ได้เข้าล็อกเยอะหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ เดี๋ยวให้ดู 3 ตัวบนนะคะ ชุดเน้นของเรานะคะ จะมายังไง ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคน ถามว่าเน้นเข้าไหมก็ไม่เข้าหรอกค่ะ บ่ใช่ก็ใกล้เคียงค่ะ ตามนี้นะคะ แอดเน้นนะคะ เผื่อฟลุกค่ะ เน้นนี่เผื่อฟลุกเลยนะคะ หวย 100 ตัว 1,000 ตัวนะคะ แอดรู้สึกว่าชุดบนนี่มันจะไปลงล่างบ่อยจังเลยนะคะ ทำไมก็ไม่รู้นะคะ เข้าล่างดีดีดี งวดก่อนลงล่าง 3773 นะ เอา ถ้าเราไม่ผิดนะคะ แสดงว่าในนี้มันก็มีชุดล่างด้วยได้นี่นะคะ ถ้าชุดล่างทำไมมันไม่มี 51 แอดละบาดนี่ มันสตาร์ทที่ 52 นะคะ ถ้าเป็น 5 ก็ 52 35 75 โอ้ คืองามแท้ เห็นบ่ มี 70 71 นำ อีสอยมาคัก 70 71 นะคะ โอ้ แอดมาคักแท้เด้อวะ ข่อยสิตามยันลูกบวช บ่มาก็ซ่าง ข่อยสิตาม 39 79 นะคะ 39 นี่เข้ารอบทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ 39 นี่ เอานี่นะคะ แคปเอานะคะ 2 ตัวบนนะคะ แต้มนะคะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูที่ไปที่มานะคะ ทุกคน มาดูชุด 3 ตัวบนก่อนเลยนะคะ ชุด 3 ตัวบนของเรานะคะ ทุกคน หลักลงหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะทุกคนนะคะ นี่แต้ม 3 ตัวบนนะคะ ชุด 3 ตัวบนหลักร้อยชุดเต็มนะคะ 389054 นะคะ 389054 แต้ม 3 ตัวบนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ จับ 8 จับ 3 จับ 9 นะคะ แต่แอดกลัวหลักร้อยเป็น 4 จังเลยนะคะ แต่ว่าเราใช้แค่ 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็น 8 เป็น 3 เป็น 9 นะคะ ตัวที่เข้าล็อกนะคะ เข้าล็อกทั้ง 3 ล็อกเลยนะคะ จะมี 831 331 931 821 9 321 แล้วก็ 921 นะคะ ทุกคนนะคะ แอดเน้นไปที่ 21 เนาะ แอดก็ฟันเลยค่ะ 821 321 แล้วก็ 921 นะคะ รองนะคะ จะเป็น 831 331 แล้วก็ 931 สวยจังเลยนะคะ ทุกคน ออกอยู่นะคะ 31 รัฐบาลไทยเคยออกนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสัญจรหรือเปล่านะคะ สัญจรงวดนั้นนะเนาะ เอาลองดูนะคะ นี่คือชุด 3 ตัวบนชุดเน้นของเรานะคะ แอดจับได้แบบนี้นะคะ ลองดูเด้อ มันจะไปล่างอีกไหมนี่ มาแล้วละ เบิงส่ง เบิงส่งนะคะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละค่ะ ทุกคน มันก็น่ากลัวนะคะ ขนาด โอ้ย แต่ว่าสัญจรนี่บ่แม่นดวงเฮาสิ ดวงเราจะถูกชะตาอยู่บ่ เฮ้ย แต่ว่า 921 นี่เหมือนมันเคยออกแล้วนะคะ หวยมันออกอะไรงวดนั้น 392 ไหม งวดนั้นที่มันออก 392 ที่ได้เฮกันนะคะ แอดจำได้อยู่ บ่แม่นมันสิมาอีกแล้วบ่ 392 หรือ 592 งวดน่ะมันออก จำบ่ได้ค่ะ แอดจำได้แต่ว่าฟัน 92 เม็ดเดียววะ <laughs> นานๆเข้า เฮ้ย แอดก็ฟันเข้าสองงวดสามงวดอยู่เด้ค่ะ เม็ดเดียวนี่เนาะ ฟลุกนะคะทุกคน เอานี่นะคะ เน้นไปที่ 821 321 921 ค่ะ ใครมักนำกะจัดค่ะ สูตรให้แบบนี้นะคะ แอดก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ นี่คือชุด 3 ตัวนะคะ เน้นนะคะ อันนี้คือเน้น อันนี้คือรองนะคะ อันนี้ชุด 2 ตัวนะคะ เน้น 3121 แน่นอนนะคะ ทุกคน ถ้ามาก็รวยค่ะ มาคือรวยนะคะ คำเดียวสั้นๆ จบค่ะ มาดูสติสตังค์นะคะ มาดูสติสตังค์ ไปเอากับกองสลากคุณค่ะ สตินะคะ ทุกคน สติ 10 บนของเรานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็หลุดนะคะ ไปต่อค่ะ หลุดนะคะ นี่นะคะ 67 นะคะ 67 ลงล่างนะคะ โอ้ย ลืมเก็บสถิติล่างด้วยนะคะ 677 ลงล่างนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เข้าบนนะคะ งวดนี้ 2378 ชน 23 นะคะ ชน 23 ชุดนี้แอดเอาไปเป็นตัวตัดนะคะ ทุกคน สตินะคะ สติหน่วยบนค่ะ สติหน่วยบนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ 951406 นะคะ งวดก่อนเข้าไปที่ 5 นะคะ 4 5 กอดคอกันมาเองค่ะ โอ้ย ตั้งหกตัวพุ้นเนาะ มันก็กอดคอกันมาเองเนาะ แต่ว่า 9 นะคะ ตำแหน่ง 9 นี่เดินไม่เท่าไหร่นะคะ แอดทำตามสูตรเลยนะคะ เรียงตามสูตร ตำแหน่ง 9 นี่มาไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะนี่ มาครั้งหนึ่ง บ่มาครั้งเดียวเองนะคะนี่ ตำแหน่ง 9 นะคะ เสร็จอีสวยแล้ว เอานี่นะคะ สติเด่นบนนะคะ นี่สติเด่นบนนะคะ เด่นบนสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่แอดเอามาประกบนะคะ เอามาประกบกันกับสูตรนี้นี่ เด่นบนสูตรที่ 1 นะคะ อันนี้สูตรที่ 2 เห็นบ่นี่ เด่นบนสูตรนี้นะคะ 0 1 2 3 4 นะคะ 0 1 2 3 4 ซึ่งเป็นเด่นบนนะคะ เด่นบนเห็นบ่นี่ เด่นบนของเรานะคะ ตั้งแต่ทำมาก็หลุดไป 2 งวดนะคะ เด่นบน 5 ตัวนะคะ เด่นบน 5 ตัวเหมือนล่างนั่นแหละค่ะ เด่นล่าง 5 ตัวนะ อันนี้เด่นบน 5 ตัวนะคะ 0 1 2 3 4 ค่ะ 0 1 2 3 4 นี่คือเด่นบนของเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปถ้าหวยออกปุ๊บนะคะ ทำเด่นบนเด่นล่างไว้รอเลยเนาะ เด่นบนเด่นล่างนะคะ บน 5 ตัวล่าง 5 ตัว งวดนี้นะคะ 0 1 2 3 4 5 งวดก่อนเข้าไปที่ 5 นะคะ รู้สึกว่ามันจะเดินหลักหน่วยดีดีๆนะคะ 0 1 2 3 4 นะคะ นี่เอาสูตรนี้นะคะ มาชนกันกับสูตรนี้นะคะ ก็จะได้ 2 3 นะคะ ทุกคน นี่ 2 3 แสดงว่าหวยมี 2 มี 3 แน่นอนแล้วล่ะค่ะ ชนเลขดังแล้วนะคะ โอ้ น่าสิเข้าแล้วค่ะ สูตรมาโซนทางนี้หมดเลยนะคะ ก็ถือว่าน่าลุ้นจ้ะ น่าลุ้นจ้ะ ถือว่าน่ากลัวอยู่จ้ะ เด่นบนให้ดูแล้วนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ อันนี้สติหลักร้อยนะคะ นี่สติหลักร้อยค่ะทุกคนนะคะ นี่นะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะคะ 389054 นะคะ 389054 เน้นไปที่ 8349 นะคะ 8349 เอาลองดูนะคะ 7071 โอ้ แอดคือมักล่าง 7071 ค่ะ เอฟซีว่าสิบ่ไปนำ ว้าย 70 นี่ตามกันมาหลายงวดแล้วนะคะ มันจะไม่มาให้แอดสักทีบ่ 70 เนี่ย อันบ่แม่นปีนี้มันจะไม่ออกบ่คะ <laughs> 70 ออกมาเลยค่ะ 701 อย่างเงี้ยว่า โอ้ สิออกงามแท้ เอาแคปเอานะคะ ตัวนี้สถิติหลักร้อยนะคะ จะเข้าจะหลุดก็ตามนี้เลยนะคะ ปีนี้เพิ่งหลุดแค่ 4 ครั้งนะคะ ชุดเต็มนะคะ เรามีชุดเต็มชุดตัดให้นะคะ ชุดเต็มก็ 389 เนาะ 054 นะคะ เน้นที่ 83 นะคะ 49 ค่ะ ลองดูจ้ะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ เดี๋ยวทำชุดบนชุดเต็มให้ค่ะ สติตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาดูสติแต้มนะคะ เราก็จะดูดับบนนะคะ ดับบนนะคะ ทุกคนนี่เนาะ ดับบนของเรานะคะ นี่ดับบนคู่บนนะคะ ที่ไม่มาด้วยกันค่ะ ต้องดูให้จบคลิปนะคะ ดับบนไผแคปไว้แล้วเนี่ย นี่ ดับนะคะ ทุกคน สายดับนะคะ ดับบนนะคะ คู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ 9009 นะคะ 9119 1001 นะคะ ดับ 10 บน 8 นะคะ ดับหน่วยบน 0 ดับหลักร้อย 2 อันนี้เป็นสูตรใหม่ของเรานะคะ ทุกคน สถิติดับนะคะ เมื่อกี้แอดจะให้ดูแต้มเนาะ อันนี้แต้ม 3 ตัวบนเด้อ สถิติแต้ม 3 ตัวบนนะคะ ทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ นี่แต้ม 3 ตัวบนค่ะ อันนี้แต้ม2ตัวบนนะคะ ปรับใหม่นะคะ สูตรปรับใหม่ค่ะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ผิดถูกก็ตามสถิติเลยจ้ะทุกคนนะ อันนี้คู่ดับนะคะ ทุกคนมาดูดับที่เราใช้กันนะคะ ถ้าสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลงให้เฉพาะดับตัวนี้นะคะ แต่ว่าในนี้มันจะมีสติดับหลักร้อยนะคะ ดับ10บนนะคะ สถิตินะคะ สูตรเก่าให้9สูตรใหม่ให้8ค่ะ ดับ10บนค่ะ รัฐบาลไทยสูตรเก่าให้9นะคะ ดับ9สูตรใหม่ให้ดับ8ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ สูตรเก่าให้ดับ3นะคะ สูตรเก่าให้ดับ3สูตรใหม่ให้ดับ0นะคะ หน่วยบนเนาะหน่วยบนค่ะ แล้วก็จะมีดับร้อยนะคะ ทุกคนสูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสถิติสูตรเก่าสูตรใหม่ ในนี้แอดไม่ได้เขียนให้นะคะ ทั้งสูตรเก่าแอดไม่ได้เขียนให้นะคะ ให้มาดูในนี้เอานะคะ เพราะว่าบางทีสูตรเก่ามันหลุดนะคะ เราถึงเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะ สูตรเก่ามันหลุดดีนะคะ หลุดบ่อย มีช่วงหนึ่งที่มันหลุดบ่อยๆนะคะแอดก็เลยเปลี่ยน เอานี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะสถิตินะคะ ดับหลักร้อยค่ะ ดับร้อยนะคะ ดับ6นะคะ สูตรเก่าให้ดับ6สูตรใหม่ให้ดับ2จ้ะ เอาแคปเอาจ้ะ สถิติค่ะ สูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ ใช้ทั้ง2สูตรค่ะ ดับให้ดูแล้วนะคะ สถิติดับให้ดูแล้ว สถิติเด่นให้ดูแล้วนะคะ แมนบอดสถิติหลักร้อยให้ดูแล้วนะคะเมิดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะคะ หมดแล้วเนาะ นี่นะคะ สรุปบนของเรานะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะแอดก็ขอให้ FC นะคะ นี่เนาะก็มีแต้มนะคะ มีรวมแต้มนะคะ รวมแต้มให้ FC ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ รวมแต้มแอดก็ทำไว้แล้วแหละ แต่ว่าลืมให้ดูนะคะอันนี้รวมแต้มนะคะ จะง่ายต่อการแคปหน่อยนะคะ ตัวนี้รวมแต้ม ให้ได้รับชมรับฟังค่ะทุกคนนะคะ ให้ดูสรุปแล้วก็ให้ดูรวมแต้มนะคะ ปิดท้ายด้วย2ตัวนะคะ2ตัวบนนะคะ นี่บนแอดเด่นนะคะ บนชน2 3ก็เด่น2 3ละค่ะ มันจะแค่แลดมาล่างไหมนะคะ โอ้หา2คือสวยเถอะเนาะหา2ก็งามเลยค่ะ5225นี่มันเคยออกไหมคือ5225เอาว่ากันไปตามสูตรละค่ะ จะมีตัวไหนมานะคะ ขอให้มันเข้าในนี้ละค่ะ เป็นตัวใดก็ได้ค่ะ มาโลดค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันกับชุด3ตัวบนนะคะ ชุด3ตัวบนชุดใหญ่ของเราค่ะ ทุกคนปิดท้ายแล้วนะคะ ปิดท้ายคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า